นะครับขับเคี่ยวกันอยู่ตรงนี้นะผู้ชมครับมาดูครับท่านผู้ชมครับทั่วไปหญิง
เป็นไงครับพี่ตั้มมาจากกระบี่ก็มา
อ่าเรียกว่าตอนนี้แฟนคลับเราครับท่านผู้ชมติดตาม แปดพัน กว่า ท่านแล้วนะครับในในยอดไลค์ยอดผู้ชมในขณะนี้
นี่ครับนำมาเป็นที่หนึ่งครับน้องฟ้าชุติการกิจวานิชเสถียรครับนักกีฬาทีมชาติไทยของเรา
ครับผลงานเป็นยังไงบ้างครับโค้ชบ๊อบที่ผ่านมาในฐานะที่เป็นผู้ฝึกสอนอยู่
ตอนนี้ก็ดีวันดีคืนครับน้องฟ้าขยันอดทนนะครับ ถึงแม้ตัวจะเล็กแต่หัวใจไม่เล็กครับสรีระไม่ใช่ปัญหา
แล้วก็
หัวใจนั้นยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
ครับเห็นบอกว่ามีโปรแกรมจะไปทำการแข่งขันที่ต่างประเทศ
ก็ โคลัมเบียนะครับในสำหรับเวิลด์คัพ
ก็สมราคาแล้วครับในฐานะที่เธอทำหน้าที่ในนามของนักกีฬาจักรยาน BMX ทีมชาติไทยชุติการกิจวานิชเสถียรเข้าเส้นชัยครับณรงค์กินสุหลายเจ้าบิ๊กขับแรงยังขัน ทางภาคพื้นดินครับกลุ่มนี้ใช้ลายไหนครับโค้ช
ออกตัวมาเป็นที่เรียบร้อยครับโกเมศสุประเสริฐนำมาเป็นที่หนึ่ง ตามมาด้วยณรงค์กินสุลาย แล้วก็เมธาสิทธิ์นี่ครับเข้าวงในเสียบมาเป็นที่เรียบร้อยโกเมศเมธาสิทธิ์ตามมาณรงค์กินสุลายโดดเนินหนึ่งขึ้นมาเนินสองโดดข้ามสวยงามครับโอ้โห สายทานเพชรหนุ่มตามมาติดๆครับหนึ่งที่หนึ่งนั้นไม่น่ามีปัญหาครับโกเมศสุประเสริฐตอนนี้สองและสามตำแหน่งจะเปลี่ยนไหม จะเปลี่ยนไหมเมธาแซงได้ไหมและก็ แซงได้ปะแซงมาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่ตั้ม
โอ้โห เรียกว่าเจ้าเบสเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ทำ
เจ้าเบสไปสองคนครับ
<laughs> ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ